สวัสดีครับ ผมจีครับ เจออีกแล้วช่อง just_toy นะฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำตัวละครนั่นเองครับผม และคลิปนี้ที่จะมาแนะนำตัวละครนั่นก็คือ คุณเก่งนั่นเองครับ นี่ตัวนี้เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้เป็นตัวหลักนะฮะ แต่ว่าก็มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของนามิมากๆเลยนะครับผม โดยเขาเนี่ยจะเป็นผู้ชาย ไว้หนวดนะครับ แล้วก็สวมชุดเหมือนชุดแบบการนิดนึง มีรอยเย็บที่ร่างกายเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งรอยเย็บเนี้ยมันมีที่มาที่ไปนะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีรอยแผลพวกนี้นะ ก็เป็นหัวหน้าหมู่บ้านของนามินะครับผม แล้วก็เจอว่าโจรสลัดเนี่ยมาบุกนะครับผม แล้วก็ทำให้ คนที่เลี้ยงนามิเสียชีวิตนะคือคุณเบลเมลนะ ถูกอาลองฆ่าตายนะครับผม แล้วก็บาดแผลของคุณเกนเนี่ยที่ได้มาก็คือพยายามปกป้องนามินะ แล้วก็เจอ ลูกน้องของอารอนเนี่ยใช้มีดฟันแบบปุ๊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 บเขาเลยได้รับแผลเป็นแบบนี้ แล้วจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือกังหันลมนะครับผมที่เสียบที่หมวกนะครับ คือสมัยนามิเด็กๆเนี่ย นามิร้องไห้ครับเวลาเจอหน้าคุณเกงนะฮะเขาก็เลยเอากังหันลมเนี่ยมาเสียบไว้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย พอนามิเห็นครับ นามิก็ยิ้มออกนั่นเองก็เลิกกลัวคุณเคนนะครับ เขาเลยเสียบกังหันลมเนี่ยไว้ที่หมวกตลอดเวลานะครับ โอ้โห จนกระทั่งเกิดเรื่องนะ แล้วก็ลูฟี่เนี่ยก็ได้มาช่วย หมู่บ้านของนามิไว้ได้นะฮะ คุณเกงก็เลยถอดกังหันลมออกไปแล้วไปวางที่หลุมศพคุณเบลเมลนั่นเองครับผม เอาละครับสำหรับคุณเกงก็มีประมาณเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ